สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว อิเม หิสาคาเรหิ ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
วันตา อภิวาทเอากราบลงไปลูกยกเว้นคนมีพานไม่ต้องกราบ อัญญลีคุณครูไม่ต้องกราบก็ได้ ลาวาคา
โต ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้า แสดงไว้ดีแล้ว อิเม หิสาคาเรหิ ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
วันตา อภิวาท อัญญลี โยปาติ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเม หิสาคาเรหิ ตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้น ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
วันตา อภิวาท อัญญลีเอาวางพานดอกไม้ลงครับ แล้วกล่าวคำอาราธนาศีลห้าพร้อมกัน